โอเคนะครับ กลับมากับการมินิรีวิวอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นคิวของเจ้าตัวนี้นะครับ Mewtwo นะฮะเอ่อ number ของเขาเนี่ยคือ สามสิบสอง นะครับ เป็นตัวที่ สามสิบสอง ในซีรีส์ของ Pokepla นะครับ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะครับ อย่างตัว Mewtwo อย่างเงี้ยครับ ตัว Mewtwo เนี่ยก็จะมีบอกเลยนะว่า จะมีบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องกาวไม่ต้องใช้ครีมนะครับ สามารถประกอบได้เลยง่ายๆนะฮะ แต่ว่าบางกล่องก็ไม่มี ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงใช้คนละมาตรฐานในการต่อหรือไง <laughs> นะครับ โอเค อันนี้เขาก็จะบอกนะครับว่า สามสิบ ยี่สิบเก้า มีอะไรนะครับ ก็มีเอ่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ อ่า มินิริว คาคุริว ไคริวป่ะ อันนี้ก็เป็นฮิโตคาเงะ ลิซาโดะ แล้วก็ลิซาดอนนะครับ ด้านข้างแต่ถ้าถามว่ามันเป็นคนละล็อตกันเหรอ มันก็เป็นล็อตไทยเหมือนกันนะเนี่ย มันก็จะมีคำเตือนป้ายฉลากของมกนะครับ ของไทยอยู่ ก็ทุกกล่องมันก็มีมกนะ เพราะงั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไอ้สลากอันนี้บางอันก็มีบางอันก็ไม่มีนะครับ ตัวเก่าก็มีนะฮะ ตัวใหม่ก็มีบางที อ่ะ ก็ไม่รู้นะ โอเค รอบสภาพรอบๆกล่องก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Mewtwo อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะว่ามันเป็นตัวที่ผมต่อแล้วผมไม่ประทับใจเอาซะเลยนะครับ มันต่อ ผมพูดตรงนะมันต่อออกมาแล้วมันไม่ค่อยสวยนะตัวนี้ เออ แต่ว่าชิ้นส่วนมันเยอะ บางทีมันเยอะจนแบบไม่รู้จะเยอะไปทำไม บางชิ้นมันก็ไม่ควรแยก มันก็แยกชิ้นมาให้นะ อันนี้แปลกมากแล้วก็ อ่า สติกเกอร์ อ่ะ มีข้อดีอยู่บ้างนะครับ ก็คือสติกเกอร์มีแค่สองส่วนที่ให้มานะครับ ก็คือส่วน ส่วนสีตรงหางที่มันเป็นจุดข้อต่อ ซึ่งอันนั้นอ่ะ ถ้าคุณตั้งเฉยๆจริงๆแล้วไม่ต้องแปะก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ยกแขนยกหางให้มันขึ้นมาโชว์อะไรเงี้ย ก็ยังพอเป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ ก็คือไม่ ไม่มีสติกเกอร์เยอะมากเท่าไหร่ แต่ชิ้นส่วนก็เยอะนะครับ เยอะแบบไม่จำเป็นเลยนะครับ มีอยู่สี่แผงด้วยกันนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวมาให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าตัว Mewtwo เนี่ยของเอ่อ Pokepla เนี่ยมันประกอบมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะสังเกตตั้งแต่ตอนอยู่ในกล่องแล้วนะครับ ว่าเจ้าตัว Mewtwo ของ Pokepla เนี่ยมันจะมีฐานมาให้นะครับ แต่ฐานเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวลักษณะเดียวกันกับตัวเลชิแรมเลยนะครับ ก็คือวางเฉยๆนะครับ ก็คือเอามาแล้วก็เนี่ยวางไว้เฉยๆเลยนะครับ ไม่ได้มีล็อกไม่ได้มีกิฟอะไรนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวเนี้ยมันจะมี mechanic ที่ผมก็พูดตรงๆว่า mechanic มึงไม่ควรมีก็ได้อะก็คือเป็น mechanic ที่แบบว่าคือคือยกยกแขนขึ้นแล้วหางขยับอะก็คือหางขยับแล้วก็แขนยกอะเดี๋ยวเอาให้ดูนะยังไงวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแค่เนี้ยเนี่ยคุณคุณขยับแขนปุ๊บแล้วหางมันก็จะยก แค่ <laughs> แค่นั้นเองซึ่งมึงไม่ไม่จำเป็นต้องทำงั้นก็ได้นะผมก็ไม่ไม่รู้นะครับไม่รู้ทำทำไมนะฮะอ่ะอ่าแล้วก็ที่จะบอกนะครับก็คือสติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนใช่ไหมครับจะมีหนึ่งส่วนก็คือที่ตาของเจ้าตัว Mewtwo นะครับอันเนี้ยเป็นที่หลีกหนีไม่ได้ว่าต้องแปะเนี่ยโปเกพาเอ่อซีรีส์โปเกพาเนี่ยแม่งสติกเกอร์เป็นหนึ่งในข้อเสียนี้มากเลยเห็นไหมเนี่ยแม่งหลุดอีกอะเนี่ยผมต้องเอานี่จิ้มเข้าไปอีกอะแม่งเป็นไรก็ไม่รู้นะครับสติกเกอร์ไม่ค่อยดีเลยทั้งที่มันก็แบบนี่ Bandai เลยนะเว้ย Bandai ทำงานช่วยอย่างเงี้ยเหรออ่ะทีนี้เดี๋ยวผมยกแขนให้ดูนะครับพอคุณยกแขนแล้วคุณจะเห็นว่าหางมันขยับเปิดออกใช่ไหมฮะหนึ่งในสติกเกอร์อีกจุดหนึ่งที่มันจะให้คุณมาแปะก็คือตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะจริงๆตรงนี้พอเวลาเปิดออกมาแล้วมันควรจะเป็นสีเดียวกับหางถูกปะมันก็เลยให้สติกเกอร์คุณมาแปะข้างในตรงนี้แต่ถ้าถามผมนะผมอ่ะไม่คิดจะให้มันยืนชูมืออย่างนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เท่นะครับมันยืนเฉยๆมันเท่กว่านะครับไม่จำเป็นต้อง ให้มันโชว์ก็ได้เนี่ยปิดไปทีนี้ก็จบนะครับสติกเกอร์ก็จะเหลือแค่ติดแค่ตรงตาก็สวยกว่านะครับไอ้ด้านหลังนี้อันนี้มันผมไม่รู้ว่าผมต่อผิดหรือว่าอะไรนะแต่ว่ามันดูง่อยๆนะเห็นไหมมันแบบมันมันมันขยับมันขยับได้ง่ายอะเนี่ยมันหลวมใช้คำว่าหลวมได้เลยนะเออแต่ผมว่าดูแล้วผมก็ไม่ได้น่าจะต่อผิดนะน่าจะต่อถูกแล้วล่ะแล้วมันเหมือนแบบหลวมๆแล้วก็มีรูๆเห็นไหมฮะเนี่ยคือมันดูแบบผิดวิสัยของบันไดมากเลยที่ทำโมออกมาอย่างนี้นะครับอืมพูดตรงๆนะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเลยไม่ชอบไม่ ต่อแล้วไม่ค่อยสวยอะทีนี้มันทำให้ผมชั่งใจว่าผมจะซื้อมิวดีไหมไงผมมาตั้งใจว่าจะเก็บมิวด้วยนะครับมี MEWTWO แล้วมันก็ต้องมีมิวว่ามายืนคู่กันทีนี้พอถอดพิว MEWTWO ออกมาหน้าตาอย่างเงี้ยมัน มันทำให้ผมลำบากใจที่จะซื้อตัว ลักษณะเดียวกันเหมือนกันนะเออเนี่ยอ่ะยืนก็ประมาณนี้ครับมันก็ยืนเท่ๆได้ประมาณนี้ไม่ไม่ควรอะไรไปมากกว่านี้ละแขนขยับได้นะครับงอได้มือนี่กางงี้ได้นะเป็นกบเลย <laughs> ไม่รู้กางทำไมเนี่ยอ่ะเนี่ยขยับได้คอหมุนได้ไหมคอหมุนซ้ายหมุนขวาเอานะครับแต่ว่าก็จะไปติดขัดกับไอ้ตรงนี้นะครับก็จะไปสุดเอาตรงนี้เอานะครับมันก็ไม่ได้หมุนได้แบบสามร้อยหกสิบนะฮะอืมขาขามีจอยนี่นะครับกลางขึ้นกลางลงได้นิดหน่อยนะฮะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรช่วงช่วงหัวเข่าผมไม่รู้ว่า <laughs> ตรงนี้เป็นหัวเข่าของมันหรือเปล่าเออเขาเรียกอะไรตะตุ่มอ่ะ <laughs> เออเนี่ยตรงช่วงเนี้ยของมันอ่ะขยับได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ขาเปิดขึ้นเปิดลงได้ประมาณนี้นะครับเตะขึ้นเตะลงจะมีฟิกองศาอยู่นะนี่คือสุดแล้วนะนี่คือสุดไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะครับได้เท่านี้หางก็อย่างที่บอกนะครับว่าเปิดขึ้นแล้วก็มือจะยกนะครับอันนี้หมุนได้แต่ก็ไม่รู้จะหมุนไปทำไม <laughs> เป็นเท้าหัวงู <laughs> เออก็เท่ดีนะครับเอาแต่หลักๆนะผมว่าท่ายืนเมื่อกี้ที่ผมจัดไว้มันคือดูดีสุดแล้วล่ะของของ MEWTWO ตัวนี้นะมันไม่มีท่ายืนที่มันจะเท่ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ MEWTWO เนี่ยอ่ะเอาแขนลงดิเออ put your hands up มากเออเวลาใส่นะครับให้สังเกตเอาด้านที่มันกว้างเนี่ยเนี่ยด้านกว้างมันจะมีด้านกว้างกับด้านแคบอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คือด้านแคบนะอันนี้ด้านกว้างครับด้านกว้างต้องอยู่ด้านหน้านะครับไม่ใช่ด้านแคบอยู่ด้านหน้าเออมันก็จะใช้คำว่าลงล็อกก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ลงล็อกมันก็วางไว้เฉยๆนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว MEWTWO นะครับเป็นโปเกพานะฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับช่วงนี้จะเห็นคลิปโปเกพาบ่อยหน่อยนะครับผมบอกแล้วเพราะว่าผมต่อเจ้าตัวโปเกพาของผมใกล้ครบหมดทั้งซีรีส์แล้วนะครับพอต่อไปก็เดี๋ยวจะเริ่มมาเก็บพวก high grade จีนแล้วก็เดี๋ยว master grade ก็จะค่อยๆทยอยต่อไปเรื่อยๆตามที่บอกนะครับโอเคไม่อยากไปยาวกว่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับตั้งใจจะให้จบภายในห้านาทีไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมนะครับสำหรับโปเกพาหนึ่งคลิปนะครับโอเคจะจบไม่จบสักทีนะครับพูดยืดยาวเหลือเกินนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับบาย